มาต่อกันที่วันพุธนะคะ วันพุธได้ไก่ทองปราบชาละวัน ในวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ คนที่เกิดวันพุธงานค่อนข้างเยอะ เข้ามามากมาย จนบางครั้งคุณรู้สึกปวดหัวว่ามันจะดีจริงหรือไม่ดีจริง จะผ่านไปได้ไหม แกพูดได้คำเดียวว่าผ่านจ้า ผ่านแล้วดีด้วย ฉะนั้นราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่าง อย่ากังวลจนเกินไป แล้วอะไรที่มันรู้สึกมันทุกข์ มันกังวลมากมายนะคะ บางทีเราปล่อยวาง ปล่อยผ่าน รับรองดีแน่นอนค่ะ แล้วแก้วเตือนอีกอย่างนะ เรื่องคำพูด จะพูดจะจาอะไรใครนะคะ ให้ระวังในเรื่องการงาน บางครั้งกลายเป็นว่าเราไปข่มเขา เราไปแข่งกับเขา ทั้งๆที่ใจเราลึกๆเราไม่ได้แข่ง เราไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ต้องระวังเอาไว้ดีๆนะคะ ส่วนเรื่องการเงินยังอยู่ในแผนการของคุณค่ะ คุณไม่ต้องกลัว วางแผนอะไรเอาไว้การเงินคุณไม่ต้องกลัวยังราบรื่น ยังราบรื่นแล้วก็แฮปปี้สุดๆนะคะ แล้วก็คุณอาจจะอยากมีในสัปดาห์นี้อยากจะซื้ออุปกรณ์แต่งรถใหม่ หรือซื้ออุปกรณ์ทำงานใหม่ รายจ่ายค่อนข้างสูงนิดนึง แก้วอยากบอกว่าอย่าเพิ่งซื้อเลย รอไปก่อน มันจะไม่ใช่จังหวะที่ลงทุนนะคะ ส่วนเรื่องความรักมีการพ่อแง่แม่งอนดราม่าเก่ง หรือมีคนมาให้คุณบริหารเสน่ห์ ก็บริหารไปแต่ให้ระวังดีๆ ถ้าคุณมีแฟนแล้ว ระวังคุณจะโป๊ะแตก แฟนคุณจับได้ หรือคุณก็อาจจะไปจับได้ว่ามีคนมาชอบแฟนคุณ ระวังจะดราม่าซะเอง แล้วเวลาเราทำเราก็ผิด เขาก็ผิด พอเราจะไปพูดอะไรเขาไม่ฟัง คุณก็จะยิ่งขาดความมั่นใจ ฉะนั้นซื่อสัตย์ต่อคนรักจะดีที่สุดนะคะ คนวันพุธ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงดีมีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ